สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ I C Solar นะครับ วันนี้มีงานติดตั้งนะครับมา present นิดหนึ่งก็คือที่นี่นะครับเป็น ตู้คอนเทนเนอร์นะครับลองดูรอบๆได้ก็คือเป็นตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งห้องเลยนะครับ ก็ซึ่งคุณคิวเจ้าของนะครับเขา เอาตู้มาลงไว้สำหรับดูแลที่ตรงนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงนะครับแล้วก็ต้องการจะใช้ไฟใช้น้ำนะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำยังไม่พร้อมแต่ไฟพร้อมแล้วนะครับ ก็คือตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยครับตอนมาก็คือเขาจะเดินไฟมาหมดแล้ว ก็คือมีไฟมีแอร์มีตู้โหลดติดมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เราก็มาติดตั้งระบบไฟให้เขานะครับ ก็คือ ระบบที่นี่เป็น off grid 100%ก็เป็น ระบบ 3,000 วัตต์นะครับ เพราะว่าแอร์ตัวนี้เป็น 12,000 BTU นะครับ เป็น Inverter เพราะฉะนั้นจ่ายไว้สบายๆนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่จะใช้แค่เฉพาะตอนกลางวัน กลางคืนจะใช้โหลดไม่เยอะนะครับ แอร์เนี่ยใช้แค่กลางวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยกลางวันเนี่ยยังไงมีแผงช่วยอยู่แล้ว แบตเราไม่ต้องเยอะก็ได้ แต่แบตตัวนี้นะครับก็เผื่อมาไว้ก็คือข้างในนะครับบรรจุ NMC โมดูล2โมดูลเป็น NMC 2P7S ก็คือเป็น 100 แอมป์24 โวลต์นะครับ 2 ลูกก็จะเป็น 200 แอมป์นะครับ ตัวนี้ เป็น powerwall น้อยๆของเรานะครับ ก็คือเป็นกล่องใส่แบตนั่นเองนะครับมันมีดูค่าโวลต์ของแบตได้ แล้วก็มีเบรกเกอร์ safety นะครับ แล้วก็ต่อสายตัวนี้เป็น 35 square มิลสบายๆ run แอร์ไม่มีร้อนเลยครับ เข้ามาที่ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็น Hybrid Off Grid นะครับของ Sacolar นะครับ ก็ตัวนี้ เป็น low volt ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นรุ่น MHP เป็น low volt เพราะฉะนั้นเนี่ยรับแผงVOC มันจะอยู่ไม่เกิน100 VOC ตอนนี้แผงที่เราติดเป็นแผงรุ่นใหม่นะครับ เป็น Jinko Mono Half Cut ของตัว 530 วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย VOC ถ้า 2 แผงมันเกินอยู่แล้ว ที่นี่เราก็เลยติดเป็น 4 แผงอนุกรมนะครับ ตัวกระแสก็จะมาถ้าเต็มที่เลยน่าจะมาถึง 50 แอมป์ ตัวนี้ charger ได้ถึง 50 แอมป์ แต่ว่าเราตั้งไว้ที่แค่ 40 แอมป์ เนื่องจากว่าตัวแบตเตอรี่ของเรามี 2 ลูก เราชาร์จที่ ประมาณ 0.24 นะครับ ก็คือแบต 100 แอมป์ เราชาร์จที่ 20 แอมป์ต่อลูก 2 ลูกก็ 40 แอมป์นะครับ ก็ ให้แบตอยู่กับเราไปนานๆแล้วก็ ช่วงที่ ตอนกลางวันที่เปิดแอร์ก็มีระบบบายพาสไปนะครับก็เครื่องทำงานตามโหลดนะครับแล้วก็ตัวนี้แผงเราจัดมา2 string แยกเป็น2 string 2เซตนะครับก็คือขนาน2มาแล้วเราก็ขนาน2เข้ามาอีกทีหนึ่งมาเข้าที่อินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้เป็น ชุดละ2นะครับแล้วก็มี AC out นะครับ ก็ติด surge หมดทุกตัวนะครับแล้วก็พอเอามาเสร็จก็มาเข้าตู้โหลดเขานะครับก็คือตัวนี้ก็จะเป็น main กันดูดเราก็มาเดินกาวเดินอะไรให้นะครับ เพราะว่ามาแต่ตู้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้แล้วก็เรามีเดินไฟรอบๆพอดีคุณคิวอยากให้มีแสงสว่างรอบๆก็มีไฟสวิตช์ auto แล้วก็เดินสายเดินท่อกันครับแล้วก็มีเดินสายไปที่ห้องน้ำด้วยนะเพราะว่าใช้ไฟในห้องน้ำเหมือนกัน ก็ วันนี้ ถามว่าจะเปิดแอร์ให้ดูได้ไหม เดี๋ยวลองกันดูครับ โอเคตัวนี้เป็นแอร์มิตซูบิชินะครับตัวน่าจะ13,000แหละแอร์มิตซูตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดให้ดู นี้แบบว่าแอร์ไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดเป็น โหมดทำความเย็นที่ 26 องศานะครับ เดี๋ยวแอร์เริ่มทำงานแล้ว มาดูกันว่า ถ้าไม่มีแผงตอนนี้พฤติกรรมจะเป็นยังไงเปิดแอร์แล้วจะเป็นยังไงเครื่องจะไหวไหมนะครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 72 โวลต์นะครับ โหลดขึ้นไปแล้วค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับตอนนี้ 500 วัตต์แล้วนะครับ 600 แล้วแอร์ทำงานเย็นไวมากครับตัวนี้ ของดีบอกต่อ โอเคขึ้นไป 600 นะครับ ตอนนี้ก็มี โหลดอย่างอื่นอยู่ด้วยก็คือเป็นหลอดไฟรอบๆนั่นเองนะครับ ก็จะมีกินไฟอยู่ด้วย โอเคมีแบตลดไปนิดนึงนะครับนี่มาดูกันว่าตอนนี้กระแสจากแบตเท่าไหร่ 20 กว่าแอมป์นะครับ ตอนนี้แอร์ทำความเย็นอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ speed นะเพราะว่าแอร์อินเวอร์เตอร์เป็นเรื่องปกตินะครับเขาจะ ทำความเย็นขึ้นมาสักระดับหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะ speed up ขึ้นไป เดี๋ยวระหว่างนี้เราไปดูงานรอบๆข้างนอกกันครับว่าเป็นยังไง โอเคครับตอนนี้เรามาต่อการงานข้างนอกก็ น้องๆช่างของเรา ช่างเตอร์ช่างเอมาเดินไฟนะครับก็เป็นไฟหลอด auto ตัวนี้แค่ใช้แค่7วัตต์พอก็สว่างแล้วนะครับรอบๆนี้ ก็ เราติด7วัตต์รอบตู้เลยครับแล้วก็มี ตรงนู้นคุณคิวขอให้โยงสายไปให้อีกสัก2ดวงตรงนู้นไกลๆนะครับมีโยงสายกันไปแต่ว่าพ่วงรวมสวิตช์ auto กับแสงสว่างทั้งคู่นะครับที่นี่เราไม่มีใช้ DC นะเป็น AC ทั้งหมดเพราะว่าเพื่อที่ลูกค้าได้ใช้งานง่ายนะครับทีนี้เรามาดูงานรอบๆกันครับ ตัวนี้แอร์กำลังทำงานอยู่อันนี้ขอพ่วงไปนิดนึงพอดีคุณคิวขอหน่อยแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเก็บความเรียบร้อยทีหลังนะครับนี้งาน แผงติดอยู่ข้างบนแล้วก็ช่วงนี้มี กำลังถมดินกำลังขุดดินกันแผงติดไปแค่2วันนี่ก็เต็มนะครับฝุ่นเต็มไปหมดเลย คือฝุ่นนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรแต่ถ้าฝุ่นเยอะขนาดนี้ก็คือแบบเต็มเลยแหละเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูตอนช่วงท้ายนะครับ อันเนี้ยแผงความสามารถ drop ไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยจริงๆนะครับ โอเค ก็จะมีห้องน้ำ นะครับเราก็เดินสายไฟกันมา ก็ โอเค <laughs> นิดนึงเรามีเดินแท่งกาวลงมาตรงนี้นะครับระบบกาวของเราเราตอก 2.4 เมตรนะครับตามมาตรฐานการไฟฟ้า แล้วก็เชื่อม neutral พักบากาวตามมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีเรื่องการที่ว่า neutral จะมาขึ้น มีไฟมีอะไรออกงานของทีมงานเราทุกงานนะครับ ไฟออกแค่ช่องเดียวเป็นลายเท่านั้นนะครับ neutral ไม่มีนะครับ ถ้ามี neutral ออกนี่น่าจะไม่ใช่งานเรา <laughs> โอเคแล้วเราก็เดินท่อกันมาครับโอเคไฟ main ทุกอย่างอินเวอร์เตอร์ต้องเก็บไว้ข้างในเนื่องจากว่า มันอาจจะ กลัวหายกันนิดนึงนะครับจ่ายไฟกันข้างในแล้วก็เดินท่อกันออกมาเพื่อที่จะจ่ายมาที่ห้องน้ำนะครับ ก็อันนี้ห้องน้ำเราก็เดินท่อกันมา เข้าตามช่องที่เขามีให้เสียบปลั๊กเป็น power plug อยู่แต่ว่าเราก็ถอดออกเพื่อแล้วก็ใช้มันเป็นที่คุมกันน้ำซะเพราะว่าของเรา จ่ายไฟจากข้างในไม่ได้จ่ายจากข้างนอก แล้วก็มีติดหลอดไฟด้านนี้นะครับเป็นมุมมืด ก็มีห้องน้ำ ร่มระบายอากาศอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีหลอดไฟห้องน้ำสว่างไสวเลย มีตู้ main consumer อยู่ตรงนี้อีกตู้หนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวเข้าไปปิดก่อน อ๋ออันนี้จะเป็นรวมกันอยู่เนาะโอเค เดี๋ยว ขออนุญาต โอเค นี่ปิดเลยห้องน้ำ ก็งานด้านนี้นะครับก็รอบๆเหมือนกันงานเราเดิน ไฟกันรอบตรงนี้นะครับก็จะมืดๆหน่อยวันนี้เสร็จงานกันมืดเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้แอร์เย็นยังเขากินไฟเท่าไหร่ครับ ครับ ตอนนี้เข้ามาเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตู โอเคตอนนี้เย็นเจี๊ยบแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้มีโหลดเท่าไหร่ แบตเตอรี่ลดไปเหลือ 26.7 นะครับเมื่อสักครู่เห็นผ่านๆแล้วก็ นี่ครับ 26 โหลดกินอยู่ประมาณ 1,300 1,400 นะครับสำหรับแอร์กับหลอดไฟนะถ้าเราปิดหลอดไฟก็จะเหลือประมาณ 1,300 เนี่ย นะครับแล้วก็ตอนนี้กินกระแสอยู่ประมาณ 50-60 แอมป์ซึ่ง NMC ตัวเนี้ยตอนหนึ่งลูกมัน discharge ได้เยอะแหละได้ 1C ได้เนี่ยซึ่งตอนนี้เราดึงแค่2ลูกเราดึงแค่ 60 แอมป์เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่เป็นการทรมานแบตนะครับใช้งานได้สบายๆก็เผื่อไว้แล้วแล้วก็ อย่างที่บอกครับไม่ได้ใช้ตอนคืนตอนคืนจะใช้โหลดแค่พัดลมแสงสว่างอนาคตอาจจะมีตู้เย็นนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันพอเหลือๆอยู่แล้ว200 แอมป์ 24 โวลต์นะครับแล้วก็กลางวันปกติแอร์จะเปิดกลางวันแต่วันนี้เราเสร็จงานกันมืดหน่อยก็เทแบตตอนคืนก็ยังจ่ายไหวสบายๆครับก็ ด้วยแอร์ตัวนี้กับแบตเท่านี้ถ้าชาร์จเต็มนะครับ ก็ ถ้าไม่ใช่หน้าร้อน ก็น่าจะอยู่ถึงเช้าอยู่นะแต่ว่าถ้าหน้าร้อนอันนี้ไม่รับประกันนะครับแล้วก็ โอเคงั้น วันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ ฝากทีมงาน IC Solar ไปด้วยนะครับก็ถ้าใครสนใจระบบ Off Grid แบบนี้นะครับหรือว่าระบบ Off Grid ระบบ Hybrid Off Grid ที่จริงเราก็รับติดตั้งเหมือนกันนะครับก็โทรมาสอบถามติดต่อกันได้นะครับ ก็ งั้นก็วันนี้ ขอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ